อันนี้คือ บริษัททำซีเมนต์ ที่แรกของในเนเธอร์แลนด์นะคะ Hoe heet die dingen? NC?
Ja, NC.
NC ค่ะ
Cementfabriek.
บริษัททำซีเมนต์นะคะทำซีเมนต์
Kijk, daar staat
ครั้งแรกของเนเธอร์แลนด์ ที่แรกของเนเธอร์แลนด์จ้า อยู่ ริมฝั่งแม่น้ำเดอะมัสค่ะ บรรยากาศสวยสวยใหญ่มากค่ะ
Daar staat in de gevel.
Ja. ใหญ่มาก ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเดอะมัส